โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเรื่องการใช้งานของ โปรแกรม TRCLOUD เนาะในหัวข้อ Extension HR นะครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับผม ก็จะเป็นสอนการใช้งานในส่วนของการตั้งค่านะครับ ทีนี้เริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็เข้ารหัส admin นะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น 1 2 3 4 เนาะ โอเค เข้าไปนะครับผม เข้าสู่ระบบ จากนั้นเข้ามาที่ extension นะครับ extension แล้วก็ไปเลือกที่ HR นะครับผม HR admin ตัวนี้ กดเข้าไป โอเค ต่อมานะครับผม ไปส่วนในของการตั้งค่า นะครับ ส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็จะเริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งสีม่วงเนาะ จะเป็นประกันสังคมก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ในส่วนของการตั้งค่าประกันสังคมเนี่ยง่ายๆนะครับผม คือการตั้งค่าในการใช้ประกันสังคมเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับในส่วนของ การจ่ายเงินพวกนี้นะครับผม ทีเนี้ย ใน พนักงานผมมีพนักงานอยู่สองคนเนาะที่ผมสร้างขึ้นมาเนาะ นาย A กับนาย B ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของนาย A เนี่ย ผมยังไม่ได้ทำการตั้งค่าใดๆนะครับผมในส่วนของนาย B เนี่ยผมตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาผมจะเข้ามาที่การตั้งค่าเนาะแล้วเข้ามาลงประกันสังคมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลบไปก่อนนะครับ ผมลบไปก่อน จากนั้นให้กดเพิ่มรายการนะครับผมอัตราส่วนเนาะ สมมติว่าผม หัก 5% นะครับผม อัตราสูงสุดที่จะหักได้นะ750 บาท เริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นใช้งานเนี่ยให้เริ่ม เป็นวันนี้นะครับผมแล้วก็สิ้นสุดเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม ก็กด เพิ่มเข้าไป โอเคส่วน จากนั้นนะครับผมก็มาดูที่นาย A นะครับผมนาย A เนี่ยผมกดเข้าไปแก้ไขนะครับแล้วก็ ประกันสังคมตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นวันที่ วันนี้นะครับผมก็คือวันที่จะ เริ่มใช้กับพนักงานคนนี้พนักงานคนนี้เข้ามาวันที่เท่าไหร่ก็ ใส่ไปวันที่เท่านั้นนะครับผม แบบนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มรายการเงินเดือน อันนี้จะเป็นพงด1นะครับ โอเคเรียบร้อยตรงนี้จะ 2024 กดบันทึกนะครับผม ทีนี้นะครับ เมื่อทำการตั้งค่าแล้วอ่ะมันจะมีเงินเดือนโผล่ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบนึง เริ่ม 2000คือถ้าวันที่เนี่ยมัน ว่าถ้าวันที่อ่ะไม่ใช่วันนี้นะครับผมก็คือผมเลือกเป็นเดือน12เนี่ย ในส่วนของตรงประกันสังคมตรงนี้มันจะไม่ติ๊กถูกให้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ถูกเอาไปยังไม่ได้ถูกใช้เนาะ ผมเลือกเป็นเดือน1นะครับผมตรงเนี้ย ถ้าผมเลือกเป็นเดือน1ตรงประกันสังคมตรงนี้ก็จะติ๊กถูกแปลว่า พนักงานคนนี้ จะมีประกันสังคมแล้วนะครับซึ่งมันจะไปยึด จะเกี่ยวเนื่องกับตัวของวันที่เริ่มต้นตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมเลือกเป็นเดือน12เนาะไอ้ตรงประกันสังคมตรงนี้มันก็จะไม่มีติ๊กถูกให้นะครับทีนี้ผมเลือก เป็นเดือน1นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับผมมันก็เลยจะติ๊กถูกให้เพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่เดือน10นะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมประกันสังคมเสร็จไปแล้วเป็นพงด3นะครับผมพงด3ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเพิ่มอัตราส่วนเข้าไปนะครับผม วันเริ่มต้นวันที่สิ้นสุดเนาะ กดบันทึก จากนั้นก็ให้มาตั้งค่าตรงพงดตรงนี้นะครับผมให้เลือกวันที่เป็นวันที่ปัจจุบันหรือว่าวันที่ที่เขาเข้ามาทำงานก็ได้นะครับ โอเคพงด3นะครับผมก็ติ๊กถูกขึ้นมาให้เห็นแล้ว <coughs> ประมาณนี้นะครับผมพงด3กับประกันสังคมนะครับต่อมาพนักงานแผนกนะครับผมตรงแผนกตรงนี้สามารถเพิ่มรายการได้จากด้านล่างตรงนี้นะครับผมชื่อแผนกแล้วก็คำอธิบายในส่วนของแผนกตรงนี้มันจะสามารถตั้งค่าในตัวพนักงานนะครับ พนักงานเนี่ยจะเลือกแผนกได้ที่นี่นะครับผมพนักงานเนาะ แผนก แล้วก็เลือกแผนกสมมุติว่าผมเลือกเป็นแผนก0001เวลาผมจะเสิร์ชหาหรือว่าฟิลเตอร์หาแผนกนะครับก็จะง่ายนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเลือกแผนกไว้แล้ว ตรงพนักงานก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ ต่อมาลายเซ็นนะครับผม ในส่วนของลายเซ็นเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ในกรณีกับที่พิมพ์ใบเสร็จ เนาะ ชื่อผู้ มีอำนาจนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็น CEO หรือว่าหัวหน้าต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็ให้แนบลายเซ็นเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมแนบเป็นรูปการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปเนาะถ้าเป็นในเคสของเอาไปใช้งานจริงอ่ะก็แนะนำให้ ทำเป็นลายเซ็นที่เป็นพื้นหลังที่มันเป็นพื้นหลัง PNG อะครับผม เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยมันจะได้เป็นเอาไปใช้งานจริงได้เนาะ ตัวอย่างนะครับผมจะปริ้นเงินเดือนของพนักงานคนนี้นะครับผมเงินเดือน อันนี้ส่งผมพิมพ์มาปุ๊บพนักงาน ก็จะมีรายชื่อที่อยู่อะไรเงี้ยตามที่กรอกไว้นะครับผมแต่เนี้ยผมไม่ได้กรอก แล้วก็ในส่วนของลายเซ็นเนี่ยก็จะปรากฏที่ตรงนี้นะครับผม เป็นหัวหน้าชื่อผู้มีอำนาจลงนามอะไรแบบนี้ ก็ประมาณนี้ โอเคตั้งค่าต่อไปนะครับ จะเป็นการเข้าใช้งานนะครับผม การเข้าใช้งานตรงนี้นะครับผมจะยึด ตรงนี้จะยึดจากตำแหน่งนะว่าตำแหน่งของพนักงานแต่ละคนเนี่ย มีการ เข้าใช้งานที่จุดไหนหรือว่าวันหยุดต่างๆแต่ผมจะคลิกเข้าไปให้ดูนะครับผม ตำแหน่ง support นะครับตำแหน่ง support ตรงนี้ ผม นะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับผมก็คือว่าไอตัว location ตรงนี้มันสามารถ ไม่จำกัดพื้นที่ตอนเช็คอินได้นะครับผม หรือว่าจะให้จำกัดพื้นที่เช็คอินก็ได้เช่นกันนะครับผมไอตัว location ตรงนี้มันหมายถึงสมมุติว่าผมจะเปิด map ให้ดูนะครับ เปิด map ผมเข้าไป Google Map นะครับผม ถ้าพนักงานเนี่ย เขาเช็คอินผ่านมือถือนะครับผมทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานคนนั้นเข้ามา ที่บริษัทมาเช็คอินที่บริษัทหรือยังหรือว่าเช็คอินที่อื่นอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้กำหนดเนาะ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เราอยากให้เขาเช็คอิน แถวนี้ผมจะยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นบริษัท TRCLOUD เนาะผมก็จะคัดลอกลองติจูดกับลัติจูดนะครับผมคลิกขวานะครับผมคลิกขวาแถวๆนี้ <coughs> ให้กดคลิกที่นี่นะครับเพื่อเป็นการคัดลอกจากนั้นให้มาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็น latitude นะครับผม ก็เอาไอ้เลข latitude ตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมลบไปก่อน แล้วก็เอาเลขลองติจูด มาใส่ที่ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ไปเอามาอีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมเอาข้างล่างตรงนี้เนาะ ผมจะมาเอาแถวบนแถวบนบน โอเค จากนั้นก็ก๊อปมาวาง รัศมีการเช็คอินก็จะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผม เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ รัศมีในการที่พนักงานจะสามารถเช็คอินได้ เช็คอินเช็คเอาท์ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นเฉพาะพื้นที่ที่กำหนดเนาะ พนักงานเนี่ยก็จะเช็คอินได้ตาม location นี้เท่านั้นนะครับผม ถ้าอยู่นอก location นี้จะเช็คอินไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเลือกเป็นไม่จำกัดพื้นที่เช็คอินเนี่ยตรงนี้แปลว่า user เนี่ยพนักงานเนี่ยจะสามารถเช็คอินผ่านโทรศัพท์ได้ทุกที่เลยไม่ว่าเขาจะอยู่ไหนนะครับ อยู่บ้านก็เช็คอินได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อไว้แบบ work from home นะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับผม ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนาะ สถานะนะครับ วันทำงานหรือว่าวันหยุดนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ การเซตวันทำงานหรือวันหยุดเนี่ยจะยึดจากตามตำแหน่งงานนะครับผม สมมุติว่าผมจะให้วันจันทร์นะครับ เลือกเป็น เริ่มงานสัก 7 โมงนะครับผม แล้วก็สิ้นสุดเนี่ยเป็น 5 โมงเย็นเลยอ่ะ 5 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นก็ได้นะครับ เลื่อนลงมา หรือว่าจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ พิมพ์ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวลาสายเนาะ เข้างาน 7 โมงเนี่ยสายได้กี่นาทีก็ว่าไปนะครับ สายสัก 30 นาที ค่าปรับนะครับผม ค่าปรับแต่ละนาทีก็นาทีละ 5 บาทอะไรก็ว่าไปนะครับ ปรับสูงสุดได้ 100 บาทอะไรแบบนี้นะครับผม ทีนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วเนาะ เราอยากทุกวันเนี่ยก็มันก็จะเหมือนกันหมดเลย ผมก็จะกดคัดลอกนะครับ เพื่อให้มันเหมือนกันหมดนะครับ แบบนี้ถ้ามีวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์หยุดก็ติ๊กเลือกวันหยุดไปแบบนี้ ระบบก็จะมาได้คำนวณให้นะครับ กดบันทึก ต่อมา สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ จัดการแก้ไขอะไรพวกนี้ได้หมด โอเค วันหยุดนะครับผม ไอ้วันหยุดตรงนี้เราสามารถเพิ่มวันหยุดให้พนักงานได้นะครับ เพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยไม่ต้องคำนวณ ขาดลามาสายอะไรแบบนี้เนาะ สมมุติว่าผมเลือกให้เป็นวันที่ 3 นะครับ เป็นวันหยุด อธิบายเป็น วันหยุด พิเศษอะไรก็ว่าไปนะครับ ในส่วนนี้จะครอบคลุมทุกแผนกนะครับ ในบริษัทในตัวของระบบ TRCLOUD ต่อมาเนี่ยเมื่อเพิ่มวันหยุดแล้วพนักงานสามารถเห็นได้ว่าวันหยุดของแต่ วันหยุดในของบริษัทอะ สามารถหยุดได้วันไหนบ้างเนาะก็ไปเช็คที่ นะครับ HR กลับไปก่อนนะครับ Addition นะครับ เป็น HR Client ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ตรงปฏิทินเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าวันหยุดสมมติว่าผมตั้งไว้วันที่4เนาะเมื่อกี้ วันที่4นะครับ เป็นวันหยุดเนาะ <coughs> ตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็สามารถดูวันหยุดได้เหมือนกันนะครับ เป็นวันหยุดรายละเอียดนะครับ เป็นวันหยุดพิเศษอะไรอย่างนี้ครับผมตัวอย่าง กลับมาที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ผมต่อมาเลยจะเป็นการบันทึกบัญชีนะครับ การบันทึกบัญชีตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เป็น prefix ในการออกเอกสารนะแค่นั้นเองนะครับ เวลาบันทึกบัญชีพนักงานเนาะ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะสามารถบันทึกบัญชีพวกเงินเดือนพงร13พง1พง3ประกันสังคมอะไรพวกเนี้ย นะครับ ตอนที่กดทำบันทึกบัญชีนะครับ ผมกดดาวน์โหลด to TRCLOUD เนาะจะเป็นการบันทึกบัญชีนะ มันก็จะลิงก์มาเป็น HR แบบนี้นะครับ หัวเอกสารจะเป็นคำว่า HR นำอักษรนำจะเป็น HR แบบนี้ ซึ่งการบันทึกบัญชีตรงนี้มันจะลิงก์ไปที่สมุดรายวันให้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพียง HR หัวเอกสารเท่านั้นนะสมมุติว่าผมลองเปลี่ยน ผมจะไม่เอา HR เนาะผมจะเอาเป็น HQ แล้วกันนะครับผม HQ ตัวอย่าง ทีนี้ก็กลับไปที่ประวัติการบันทึกบัญชี นะครับ ผมจะบันทึกบัญชีใหม่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น HQ นะครับผม ตามที่แก้ไขเมื่อกี้ ตรงนี้อาจจะมี ผมอาจจะพิมพ์เกินไปเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็ ขออนุญาตจบการตั้งค่าสอน HR เพียงเท่านี้นะครับผม